นี่ครับวิงแซบนะครับวิงแซบผมว่าไม่น่าได้ว่ะแต่ว่าลองดูนะครับมา หนึ่งสองสาม เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกมไม่ใช่เกมไม่ใช่เกมเออวันนี้เราจะมาเออไลฟ์สไตล์เหมือนเดิมครับผมแต่ว่าเออเราได้ไปเจอไอ้คลิปไอ้ที่เขาตบไก่เงี้ยปังปัง ปังเราเราก็แบบเฮ้ยมันทำได้จริงว่ะเราก็เลยจะมาลองดูกันนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปชมนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดตัวอย่างให้ดูนะครับว่าในคลิปนั้นนะเขาทำยังไงนะฮะดู
This works. All right, here we go.
นี่ครับผมเราก็ได้ทำการซื้อไก่ KFC มาแล้วนะครับก็คือ <laughs> จากคลิปที่แล้วเลยนะครับผมเราใช้ทรัพยากรทุยเราใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะครับผมนี่เราก็จะลองกับวิงแซบด้วยนะไม่รู้วิงแซบได้หรือเปล่านะครับผมนี่มาเรามาลองกัน <laughs> นี่ครับเทซอสไว้เทซอสเรียบร้อยโคตรดิบนะครับคอนเทนต์นี้โคตรดิบนะฮะนี่มาเราจะมาลองกันในคลิปเขาทำด้านนี้นะครับนี่ด้านนี้แต่บอกเลยว่าถ้าอยู่ KFC อย่าทำนะครับอย่างนี้บอกเลยว่าคนมองทั้งร้านแน่นอนนะมาเดี๋ยวเราจะมาลองทำนี่นี่เราจะมาลองทำกันนะครับไม่ได้บอกคลิปคลิปซีรีส์ทดลอง TikTok นะครับนี่อันนี้เปิดซีรีส์ใหม่ไปเลยนี่เราจะมากำอย่างนี้นะครับผมนี่กำไว้น่าจะต้องแน่นๆนะผมว่าน่าจะต้องแน่นๆมาเราก็จะกำไว้ครับหนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ยมันก็ออกนะดูดิ <laughs> นี่นะฮะแล้วก็ จะทำการเอามันออกมาได้แบบอย่างง่ายดาย เฮ้ยเฮ้ย ดูดู ดู แต่มันก็จะเหลือตรงเนี้ยน่าจะเหลือแบบเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าในคลิปอะในคลิปคือแทบไม่เหลือเลยนะ นี่นี่คือสิ่งที่เราได้มานะนี่อย่าไปทำที่ KFC ครับไม่งั้นเละนะฮะนี่ครับเฮ้ยคือแบบได้เลยมากินกิน <laughs> แบบเราไม่เน้นความไอ้นี่ฮะ ไม่เน้นความเรียบร้อยเพราะไม่มีอยู่แล้วนะฮะช่องเรา อืมดิบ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  เนี่ยเฮ้ยมันกินอร่อยขึ้นว่ะ <laughs> ไปลองทำกันได้นะครับ นี่ เนาะ ชิ้นใหญ่ๆ หืมหืม หืม นี่ฮะเหลืออยู่ อืม <laughs> มันเคี้ยวไม่หมดเลยนะครับนี่ครับที่เหลืออยู่แล้วก็สามารถเอามาแทะได้นะฮะเนี่ยที่เหลือที่เหลือตรงปลายๆครับ เนี่ยก็แทะไปให้ให้หมดนะครับ แค่นี้เดียวหมดแล้ว อย่าหาความเรียบร้อยจากคลิปนี้นะครับ <laughs> ไม่มีแล้วมา อันนี้ถือว่าได้นะครับถือว่าได้นะเดี๋ยวนิดนึง อืมเละเละบอกเลยนี่ครับวิงแซ่บนะครับวิงแซ่บผมว่าไม่น่าได้ว่ะแต่ว่าลองดูนะครับมา หนึ่งสองสาม เฮ้ยแล้วกดลงมา เฮ้ย ดู อืมเหลือนิดเดียวเฮ้ยออกมาเป็นแบบนี้เลยว่ะ แทนนี้ก่อนเฮ้ยได้ว่ะ <laughs> ได้ว่ะ นี่ผมบอกอีกรอบนึงครับว่าเราอาจจะทำการเปิดซีรีส์ใหม่ไปเลยก็ได้นะครับผมแบบว่าเป็นซีรีส์ <laughs> การทดลองจาก TikTok อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าใน TikTok มีการทดลองค่อนข้างจะเยอะนะครับอืม อย่างเช่นอันนี้ไง แบบอันนี้เป็นการเปิดซีรีส์ไปเลย เนี่ยคือแบบมันกินได้สะใจมากนะเนี่ยแต่ต้องทำที่บ้านนะครับ ทำที่ร้านนี่แบบ <coughs> พนักงานมองหน้า <laughs> เออนะ เลย แต่จริงๆมันก็ไม่ค่อยกระจุยกระจายนะมันจะมาติดอยู่ที่มือมากกว่าเนี่ยเห็นไหม <laughs> มันติดอยู่ที่มือ อืม อืม อืมโอเคเนี่ยครับก็คือการอืมตบไก่นะตบไก่ เป็นการกินไก่แบบอืมที่ทำให้มันง่ายขึ้นนะเฮ้ยหรือมันทำให้ยากขึ้นวะ <laughs> หรือว่ากินแบบปกติดีกว่าวะ <laughs> อันนี้ไม่รู้นะครับผมแบบแต่ว่าใครอยากลองทำตามก็ทำดูนะฮะ ก็คือใครไม่กลเลยก็คือต้องทำอ่ะนะทำได้นะครับผม <laughs> แล้วแต่เลยอันนี้นะครับโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้น่าจะสั้นๆนะน่าจะเป็นคลิปแบบสั้นๆนะครับก็การทดลอง TikTok มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับไม่รู้จะทำให้คลิปยาวไปทำไมนะโอเคแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมมือไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ